โอ้
เฮ้ย
ว้าว คันคอคันคอคันคอ
กองทัพพีอันนี้คือถ่ายที่ไหนอะไรยังไงฮะ
ถ่ายที่ ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละครับผม
โรงแรม
เออ
อ๋อที่โรงแรมครับที่โรงแรม
inner คืออะไรบอกหน่อย
inner inner คือ ยินดีต้อนรับสู่หัวใจผมอะไรเงี้ย
อุ้ย มิ้นยืนงงเลย inner ยินดีต้อนรับสู่หัวใจผมมันต้องทำยังไงเนาะโอ้ มิ้นเอายังไงดีเรื่องนี้ทำได้ไหม
ลองดู
ลองดูนะ
อะไรนะ
แต่น่าจะนั่งแบบนี้ไม่ได้
ได้เอายืนก็ได้ยืนก็ได้โอเคถ้าพร้อมแล้ว1
ขอกัน
2 3ไป ผ่านไหมไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
ไม่ได้อ่ะ ได้ป่ะ
อีกสักนิดหนึ่งได้ไหม
อีกนิดนึงอ่ะกองทัพพี่บอกมันยังไม่ใช่ inner ต้อนรับสู่หัวใจผมอ่ะ
ต้องมาค่ะ
มินสู้ปรบมือเป็นกำลังใจให้มินหน่อยเร็วให้เขาสู้หน่อย
พี่มินสู้สู้ สู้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  พี่มินสู้สู้พี่มินสู้สู้พี่มินสู้สู้ อย่ายืนให้กำลังใจ
เอามาให้กำลังใจหน่อย
ฉันรู้ว่าเธอทำได้ Energy Energy boost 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 อย่าออกมาหนึ่งสอง
ไป ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ
ผ่านฮะ
โอเค เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ กองทัพพีที่ให้ผ่านจุดตรงไหนถึงแบบว่าเฮ้ยต้องผ่านแล้ว
จิกกล้องแทบแตกแล้วครับเมื่อกี้
ปีหน้ามาต้องผ่านแล้วนะ
จีน่ามาพูดขนาดนี้ต้องผ่านแล้วล่ะครับใช่
ต้องผ่านแล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ผ่านครับ ขอบคุณครับ ไปกันต่อเลยฮะรูปต่อไปจะเป็นคู่ของใครเชิญเลย อุ้ย